สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไอราดาสุโมะนะคะ ชื่อเล่นชื่อกอหญ้าค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สำหรับผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นพิธีกรแล้วก็พรีเซนเตอร์ของมหาวิทยาลัยนะคะ มีงานหนังสั้นของโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ แล้วก็โฆษณามิสเตอร์โดนัทนะคะ
อ่า
ค่ะ กอหญ้านะคะ เป็นคนร่าเริงค่ะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ส่วนสิ่งที่เป็นความฝันเลยเนี่ยก็คือการเป็นเชียร์ลีดเดอร์นั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนั้นนะคะ กอหญ้าขาดความมั่นใจค่ะ เพราะว่าเกิดจากปัญหารอยดำที่เกิดจากการอุดฟันนั่นเองค่ะ ทำให้ไม่เต็มที่กับการโชว์นะคะ ไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าปัญหาเล็กๆเนี่ยทำให้เราขาดความมั่นใจนะคะ จนทำให้ความฝันเนี่ยพังทลายลงไปเลยค่ะ
ห้าสี่สามสอง
แต่ว่าตอนนี้นะคะที่กอหญ้าเนี่ยสามารถโดดเด่นอยู่ในทีมเชียร์แบบนี้ได้นะคะ ก็เพราะว่ากอหญ้าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ นั่นก็คือรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความมั่นใจนั่นเองนะคะ สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยค่ะ มาเปลี่ยนยิ้มให้สดใส เปลี่ยนบุคลิกให้ร่าเริงไปด้วยกันนะคะ